วันนี้นะมาดูวิธีล้างปลาช่อนค่ะคุณผู้ชมคะซื้อมาจากแมคโครนะคะ อันดับแรกก็ล้างน้ำเปล่าหนึ่งครั้งก่อนนะ ปลาช่อนปลาดุกพวกนี้นะเมือกเขาจะเยอะมากค่ะ ล้างเหงือก ถูเหงือกด้วยนะ พอล้างน้ำเปล่าแบบนี้แล้วนะคะหนึ่งรอบเนี่ยก็จะเอาแป้งมันลงค่ะ นะคะเราจะใช้แป้งมันสำปะหลัง เทลงไปบนตัวปลาเลยค่ะ จากนั้นนะก็ลูบแป้ง บนตัวเลยนะเอาให้หมดเลยนะ รอบๆเลยนะคะ ในท้องมันก็ใส่แป้งไปด้วยนะคะ
ตัวแป้งมันนี้ค่ะจะช่วยจับเมือกปลานะคะแล้วก็ลดคาวของปลาได้นะคะ
นี่ค่ะ
ปริมาณของแป้งมันนะคะก็ใส่จนกว่ามันจะพอกตัวปลาทั้งหมดแล้วก็แห้งดีอะค่ะ ปลายิ่งสดนะคะจะยิ่งมีเมือกเยอะมากดังนั้นเนี่ยล้างสักสองรอบนะคะคุณผู้ชม
พอลูบจนทั่วแบบนี้นะก็ ล้างน้ำออกเลยค่ะ ลูบให้มันแห้งอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชม จากนั้นนะก็เปิดน้ำล้างเลย เมือกของปลาค่ะไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนหรือปลาดุกนะ เมือกปลาก็จะ หายไปเยอะเลยค่ะ มันไม่สวย อืม เรียบร้อย นี่ค่ะจับไปนะก็จะแบบไม่มีเมือกแล้วนะ อืม แป้งมันเนี่ยจะช่วยลดเมือกของปลานะคะแล้วก็ลดคาวกลิ่นคาวปลาได้เยอะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอได้นะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ